มาละ
สวัสดีครับผมชอเกมเมอร์ทุกคนพบกับรายการ แคสเกมจัง TV โอเคก็วันนี้ก็จะศึกกากชนกากนะฮะกับอีกแล้วครับผมกับใครนะผม
สวัสดีครับผมผม KoZaaa Tv ครับผม
โอเคนะผมวันนี้ก็จะมา
ก็วันนี้เรามาดวลกันต่อ
challenge กับ กาชิมูชินะ โอเคอะไรว่าบาชิบูชิ
บิชิบา Bishi Bashi สามครับผม
อีบิชิบาชิสามแม่งอ่านโคตรยากอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอเลือกไอ้นี่กดไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือกมินิเกมกดไหนวะ
ไอ้รูปสีเขียวอ่ะพี่
โอเค เราจะมาสุ่มไอสุ่มมินิเกมสิบมินิเกมแล้วผม โอเคไป
หยุดครับผม
ได้อะไรนะผม
balance ครับผม
สติ
เซตี้
อันนี้น่าจะทรงตัว ทรงตัว โอเค เกมตามนี้นะ
ตามนี้ครับผม
เอา one two three
เอ้ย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 ร่วง เอ้ยไหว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 เกินไปเหี้ย เพื่อ โดนกิน พยายามอย่าให้โดนจระเข้กิน
เกือบตกเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวแม่งล่วงเต็มเลยล่วงเต็ม
เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยร่วง
เกือบโอ้
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย ไอ
เดี๋ยว
โอ้พี่ชนะสุดยอด
เจียม โอ้โหแม่งเฉียดไปหน่อยนึงอะ
เจ็บไปนิดเดียวผมอะ
โอเคเกมที่สองครับผม
อ่าหยุดครับผม
สติ๊ก อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเหมือนออดิชั่นนะผมก็
เจตี้ เหมือนออดิชั่นอะ
ตอนนี้จะแข่งแข่งกันปล่อยพลังนะ นี
ใครจะได้ก่อ่นกันครับมา
แซงแล้ว มาเออกูไป
ไม่ทัน
round two มา
อุ้ยไม่ทัน
round three
ลองซุย
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย round four
เอ้ย
เฮ้ยโอ้รึบ แม่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย เกือบไป โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเอื้อ
เอา
อุ้ย
ยอมแพ้
ใครยอม
เออเอาใหม่ดีกว่าเมื่อกี้กดผิด
อ้าว มาไม่เป็นไร
เมื่อกี้ผมมันไม่ไปนี่หว่าทำไม
อ้าวกูเป็นหัวล้านแทนเลยเยอะ
กดผิดกดผิด ขออภัยฮะ
เราชื่อ มันเป็นตัวเดิม เราทรี
ถึงว่าทำไมผมไม่ขยับวะ
อื ลาโฟ ไป
เฮ้ย ไม่รู้
โอ้โหแม่งดิดิเออเออ
เอื้อ
เดี๋ยวจะคอม
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะคอม เออ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
โอ้โห
เหือแพ้
เรียบร้อยไอ้น้ำเงิน
แพ้
ขออภัยด้วยกดผิดปุ่ม
คอมชนะ คอมชนะ อันนี้เราแข่งกับคอมนะ มาทีที่สามแล้วผม สติ
เสียใจ
อ๋อนี่ ลงในความปลอดภัยนะกดสามเหลี่ยม ลงในตรงเส้นอ่ะ
ลงให้ตรงเส้นแล้วกันตอนนี้
โอเค ไปเกมที่หนึ่ง เยี่ยมผ่านฉลุย รอบที่สอง เออเยี่ยม รอบที่สาม ยากยากหน่อยแล้วที่สาม
เฮ้ย
ต่อไปสี
เอาโปรเทค่
อุ๊ย
เออได้แล้ว
ที่ห้า เออชนะ เยี่ย
ยูดอ
ม เยี่ยมได้สองคะแนนแล้ว ต่อไปเกมที่สี่ เตย
เสียใจ โอ้รองเท้า
อ๋อนี่มันเปรียบรองเท้าว่ารองเท้าคู่ไหน
รองเท้าตู้ตามโจทย์ครับผม
ก็
Go
เออตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย กลางกลาง
เฮ้ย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 
กลางกลาง เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยแตะแตะ
เฮ้ย
อืม อี
โอ้โหไหวขึ้น
เอาเอาเริ่มไวขึ้นเริ่มไวขึ้น
โอ้โหไม่ไหวอะ
เอ้ยเอ้ยกลาง
สายตาจับไปทัน โอ้คอมได้
มึงอะได้ มึงได้ เอาคอมได้เหรอ
คอมได้ครับพี่
คอมได้เหรอ โอเค continue
Continue ครับผม
ต่อไปเกมที่ห้า เซต
เจ๊ได้โอ้เกมเต้น
อ๋ออันนี้เกมเต้น ให้ดูก่อน อันนี้กดพวก อาร์ หนึ่ง แอล สอง ส่วนเบส เข้าใจนะ
พอได้อยู่
โอเคมา
หากเล่นผิดพลาดขออภัยนะฮะ
two two one two อันนี้ร่วมกัน อืม อันนี้ร่วมกันนะ
โอ้
เออ เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเสียงสิ่งเพี้ยน ไม่ได้ทั้งคู่
ไม่มีใครได้
เพราะมันต้องร่วมช่วยกัน ต่อไปเกมที่หก
อันนี้อะไรเอ่ย
เซต้ย
เสร็จได้ อ๋อนี่ย้ำย้ำเท้าตามโจทย์พี่อันเนี้ย
เออ อันนี้ยิงไม่ถนัดเลย ฮุฮะ
มาครับ เดี๋ยวดิ go
โฮ
เอาเนี่ยหนึ่ง
ฮุ โฮ
สองหนึ่งเอ้ยไม่ทันอือหือ อือหือ
โฮฮึโฮโฮ
โอ้ยพร้อมกันอือหือ
โฮ
น้ำเงินแดงน้ำเงินน้ำเงินแดง
ฮึโฮโฮฮึ โฮ
น้ำเงินแดงน้ำเงินน้ำเงินแดงแดง
ฮึโฮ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  อืมแม่งเฮ้ย โฮฮึโฮโฮโฮฮึ
เอาผิด
อืมทั้งคู่หมดเลย
เอาผิด
แต่พี่ชนะครับผม
สุดยอดเลย <laughs> ผมชอบเกมเนี้ย
ไม่ใช่แม่งกูมั่วตอนนี้ สามแล้วสามคะแนนแล้ว ต่อไปเกมเจ็ด โอ้นี่ซ้ำ
อันนี้ซ้ำ ซ้ำอีกแล้วครับผม
โฮฮึโฮ
โอ้ยไม่ทันอือหือ
โฮฮึโฮโฮ
เอาผิดอือหือ ไม่ทัน
โฮฮึโฮโฮฮึ
โอ้ไม่ทัน
โฮฮึโฮโฮฮึ
เอ้าไม่ใช่
ฮึ โฮฮึโฮโฮฮึฮึฮึ
โอ้ได้แล้ว จูดอ
ชนะ เยี่ยมสี่คะแนน โอเค continue
Continue ครับผม
มาสุ่มต่อไป เกมที่แปด
เสร็จ
อันนี้นาฬิกาปลุกเนี่ย ตามสีเนี่ย กดตามสี
ตามสีครับผม
เออกูไปกูตื่นแล้ว อ่ะกูก็ตื่นอีกรอบ อ่ะตื่นอีกที
หนูคอมันได้
ของมันได้ เออตรงกลาง เออลงริม เอ้ยเออโอ้โหมีสองอันสองอันอืม เอ้ยกูทางนี้ เออ มึงทันไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยอือหือเอ้ย เหลือสองเกมเท่านั้นนะ เยี่ยมห้าคะแนนแล้วจ้า
ยังไม่ทันไหนเลยผมว่า อีกแล้ว
มินิเกมเก้า
อ๋อนี้ตามโจทย์หน้า
อันนี้สลับหน้าไอ้หน้าให้ตรง เข้าใจนะเออ
เข้าใจแล้วครับ
แพนด้า แพนด้า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย โอเค
ไม่ทัน
เยี่ยมต่อไป
เอเลี่ยน
มนุษย์ต่างดาว เอ้ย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 เกือบไป โหช้า กระปะกระปะ
กับปะ
กระปะเดี๋ยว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 ปากปาก
<laughs> กับปะ เฮ้ยปากไม่ทันปากไม่ทัน
โอเค ต่อไป
ผู้หญิง
ตัวละครในนั้นแหละ ชื่ออะไรวะ ของค่ายโคนามินี่แหละ
เฮ้ยเลยเลยเลยไม่ทัน
โห ชนะ
จูโด
ชนะอยู่ เยี่ยมคะแนน มาต่อไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว balance อีกแล้ว
balance สุดท้ายนะ มา balance อีกรอบ go
กระดอกกระแดะกระดอกกระแดะหน่อย
เกิดโดนงาบ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูดอ
แม่งลุ้นแทบตาย
ลุ้นแทบตายเหมือนกัน
โอเค เจ็ดคะแนนแล้ว มาขออีกเกมมา อีก ขอแถมให้อีกเกมหนึ่ง ไม่สุ่มละ
แถมให้อีกเกมแล้วกัน โดยกำเนิดโกโกวา
หรือว่าโกโกวาเดินข้างกันแหละนะ โกโกวาเดินข้างเนี่ย ต้องผ่านไปได้นะข้างๆ ใหญ่มันหัน เอ้ย อยู่เฉยเลย
เฮ้ยอื้อหือ
เอ้ย เอ้ยไปโอ้ยอีอะ นิ่งนิ่งนิ่งไว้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 
เฮ้ยเก็บแล้ว
นิ่งไว้ เอ้ย
พี่เดี๋ยวใจเย็น
เอ้ยไปต่อ ไปต่อ
ไปแล้วไปแล้ว
อะ
เอื้ออื้อหือ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไปไปโอ้ยโอ้ยกูโดน
เอื้อ ทั้งคู่เลย
แม่ง โอเคนะผม โอเคชนะผมโอเคก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนเดี๋ยวก็พบกันใหม่นะคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด
สวัสดีครับ
subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะผมโอเคไป ละ เอาลาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ